ปลายปี สองพันยี่สิบห้า มีโทรศัพท์อยู่สายหนึ่งที่ทำให้คนทั้งโลกต้องหยุดฟังเลยค่ะ
ครับผม
เป็นการคุยกันแค่ไม่กี่นาที แต่มีศักยภาพพอที่จะเปลี่ยนทิศทางของโลกได้เลย นี่คือเบื้องลึกเบื้องหลังการพูดคุยกันระหว่างผู้นำจีนสีจิ้นผิง กับประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ
ใช่เลยครับ มันไม่ใช่แค่การโทรศัพท์ธรรมดาธรรมดา แต่มันเกิดขึ้นบนเส้นด้ายที่แบบตึงเปรี้ยเลย
ตึงมาก ๆ
ครับ สถานการณ์ตอนนั้นคือ โลกกำลังลุ้นอยู่ว่าสองมหาอำนาจนี้จะเดินไปทางไหน จะร่วมมือกันหรือว่าจะชนกันตรงๆ ซึ่งตอนนั้นทุกอย่างมันร้อนระอุไปหมดเลยครับ
ทั้งสงครามการค้าที่สู้กันมาครึ่งปีเต็มๆ เรื่องไต้หวันที่พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อ แล้วไหนจะสงครามเทคโนโลยีที่ซัดกันนัวเนียไปหมด
เอาละค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันว่า บทสนทนาครั้งประวัติศาสตร์นี้มันมีความหมายว่าอะไรกันแน่
ครับ ทำไมสิ่งที่สื่อจีนกับสื่ออเมริกันรายงานออกมาถึงได้เหมือนหนังคนละม้วน แล้วมันส่งผลกระทบกับภูมิภาคของเรายังไงบ้าง ก่อนจะไปถึงว่าเขาคุยอะไรกันดิฉันว่าเราต้องปูพื้นให้เห็นภาพก่อนว่าทำไมโลกถึงต้องให้ความสำคัญกับการถูกแค่ครั้งเดียวขนาดนี้ บรรยากาศตอนนั้นมันอึมครึมขนาดไหนคะ
มันคือความตึงเครียดที่สะสมมานานมากครับ มีแรงกดดันหลักๆ อยู่ สาม เรื่องใหญ่ ๆ ที่เหมือนระเบิดเวลารอวันทำงานเลย
ค่ะสามเรื่องใหญ่
เรื่องแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือสงครามการค้าครับ
ๆ นโยบาย America First ของทรัมป์ที่กลับมาอีกรอบใช่ไหมคะ คราวนี้ดูเหมือนจะหนักกว่าเดิมด้วย
หนักกว่าเดิมมากครับ ทรัมป์กลับมาพร้อมกับการขึ้นกำแพงภาษีใส่สินค้าจีนแบบไม่ยั้งเลย
โอ้โห
เรียกว่าสาดใส่กันทุกหมวดหมู่ ถึงแม้ว่าถ้าเราไปดูตัวเลขการค้าจริง ๆ นะครับ จีนก็ยังส่งออกไปอเมริกาวันละเป็นพันล้านดอลลาร์นะ แต่ผลกระทบมันลึกกว่านั้น
มันเจ็บลึกกว่านั้น
ครับ มันเจ็บลึกไปถึงภาคการผลิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรการกีดกันทางเทคโนโลยีที่สหรัฐเล็งเป้าไปที่ชิปกับ เอ ไอ ของจีนโดยตรง อันนี้คือจุดตายเลยครับ
เหมือนเป็นการบีบคอทางเศรษฐกิจไปพร้อมๆกับการทหารเลย เพราะอีกจุดหนึ่งที่ร้อนไม่แพ้กันก็คือไต้หวัน
ประเด็นไต้หวันนี่คือจุดที่เปราะบางที่สุดแล้วครับ ในช่วงหลายเดือนก่อนการโทรศัพท์เนี่ย สถานการณ์มันคุกรุ่นมาก
ค่ะ
สหรัฐอนุมัติขายอาวุธล้ำสมัยให้ไต้หวันล็อตใหญ่ และที่สำคัญคือการส่งเรือรบแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันถี่ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ถี่ขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ
มากครับ ข้อมูลที่ออกมาตอนนั้นคือ มีเรือรบสหรัฐผ่านช่องแคบนี้ไปเกือบ เจ็ดสิบ ครั้งในรอบปีเดียว มันคือการส่งสัญญาณท้าทายไปถึงหน้าบ้านของจีนเลย
แล้วจีนก็ตอบโต้ด้วยการซ้อมรบใหญ่รอบเกาะเหมือนเป็นการข่มขวัญกลับไป ภาพข่าวที่ออกมาตอนนั้นน่ากลัวมากค่ะ
ใช่ครับ จีนจัดซ้อมรบใหญ่ไป สาม ครั้ง เป็นการซ้อมที่จำลองสถานการณ์
ปิดล้อมเกาะไต้หวันเลย
ใช่ครับ ปิดล้อมเกาะไต้หวันเลย เป็นการแสดงสัญญานุภาพว่า ถ้าจะทำจริงก็ทำได้นะ มันเลยกลายเป็นสถานการณ์ที่ต่างฝ่ายต่างงัดข้อกัน ไม่มีใครยอมใคร
แล้วก็มีสงครามอีกสมรภูมิหนึ่งที่คนทั่วไปอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าว่ากันว่าดุเดือดที่สุดก็คือสงครามเทคโนโลยี
อันนี้แหละครับคือสงครามเย็นยุคใหม่ของจริง มันคือการแข่งขันเพื่อชิงความเป็นใหญ่ในศตวรรษที่ ยี่สิบ
สู้กันทุกมิติเลย
ทุกมิติเลยครับ ตั้งแต่ เอ ไอ Semiconductor Quantum Computing เทคโนโลยีอวกาศไปจนถึง หกจี
อือหือ
ฝั่งสหรัฐก็แบนบริษัทอย่างหัวเว่ยกับ เอส เอ็ม ไอ ซี อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ส่วนจีนก็เอาคืนด้วยการใช้กฎหมายควบคุมการส่งออกแร่หายาก หรือ Rare Earth ที่เป็นเหมือนหัวใจของอุตสาหกรรมไฮเทคทั้งหมดมาเป็นอาวุธ มันคือการต่อสู้ที่ไม่มีใครยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว
โอเค พอเห็นภาพแล้วว่าทุกอย่างมันตึงไปหมดเลย แล้วพอการโทรศัพท์ครั้งนี้เกิดขึ้น สิ่งที่ดิฉันว่ามันน่าทึ่งมากคือ พอวางสายปุ๊บ สื่อของทั้งสองประเทศกลับเล่าเรื่องออกมาเหมือนกับว่าผู้นำของตัวเอง เพิ่งไปดูหนังมาคนละเรื่องเลยค่ะ
ใช่ครับ ตรงนี้คือสิ่งที่สะท้อนกลยุทธ์ของแต่ละฝ่ายได้ชัดเจนที่สุดเลย
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การรายงานข่าว แต่มันคือการควบคุมบทสนทนาของโลกเลยก็ว่าได้ ถ้าเราไปดูฝั่งสื่อของรัฐบาลจีนอย่างซิงหวา หรือ China Daily นะครับ เขาจะพาดหัวไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย
เขาบอกว่ายังไงบ้างคะ
เขาจะเน้นคำว่าบรรยากาศการพูดคุยเป็นไปอย่างเป็นกันเองและสร้างสรรค์ แล้วก็ตัดเอาคำพูดของสีจิ้นผิงมาเป็นแกนหลักเลยว่า
ว่า
ไต้หวันคือผลประโยชน์หลักของจีน และสหรัฐต้องเคารพหลักการจีนเดียวอย่างเคร่งครัดที่สุด นี่คือการขีดเส้นใต้ตัวหนาๆเลยว่า เรื่องนี้ห้ามแตะต้อง
อืม
จีนพยายามจะสร้างภาพว่าการโทรครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อปรับความเข้าใจและลดความเสี่ยงของการเผชิญหน้าครับ
เหมือนก็จะบอกชาวโลกแล้วก็คนในประเทศว่า จีนเป็นฝ่ายที่มีเหตุผลนะ ต้องการสันติภาพ แต่ก็พร้อมจะปกป้องอธิปไตยของตัวเองสุดชีวิต
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ในขณะที่ถ้าเราสลับไปดูฝั่งสื่อตะวันตกอย่าง Reuters หรือแม้แต่ Channel News Asia ที่รายงานข่าวนี้บ้าง
ค่ะ
เรื่องไต้หวันแทบจะไม่มีการพูดถึงเลยครับ
อ้าว แล้วเขาพูดเรื่องอะไรแทนเหรอคะ
เศรษฐกิจล้วนๆเลยครับ เนื้อหาหลักที่ฝั่งสหรัฐปล่อยออกมาคือ ทรัมป์ประกาศว่าจีนได้ตกลงอย่างไม่เป็นทางการที่จะเร่งกลับมาซื้อสินค้าเกษตรของสหรัฐจำนวนมหาศาล
อ๋อ
ครับ ทั้งถั่วเหลืองข้าวโพด เนื้อหมู เพื่อช่วยลดความตึงเครียดทางการค้า นี่คือสิ่งที่ทรัมป์ต้องการให้ฐานเสียงของเขาที่เป็นเกษตรกรได้ยินดัง ๆ ชัด ๆ เลยครับ
โอ้โห นี่มันคือการสื่อสารทางการเมืองที่แยบยลมาก สรุปง่ายๆก็คือ จีนอยากให้โลกโฟกัสเรื่องไต้หวัน
ครับ
แต่อเมริกาอยากให้คนของตัวเองโฟกัสเรื่องปากท้องและการค้า มันเป็นการใช้โทรศัพท์สายเดียวกันเพื่อส่งสารไปถึงคนฟังคนละกลุ่มกันโดยสิ้นเชิงเลย
ใช่ครับ การโทรศัพท์ครั้งนี้อาจจะเป็นแค่ฉากหน้า แต่สงครามที่แท้จริง คือสงครามการสื่อสารที่เกิดขึ้นทันทีหลังจากวางสายนั่นเองครับ
ประเด็นเรื่องไต้หวันที่จีนย้ำนักย้ำหนานี่ ดิฉันว่าหลายคนอาจจะยังสงสัยว่าทำไมมันถึงเป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับจีนขนาดนั้น มันเป็นแค่เกาะเล็ก ๆ ไม่ใช่หรอคะ
สำหรับจีนแล้ว ไต้หวันมีความหมายมากกว่านั้นเยอะมากครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องภูมิรัฐศาสตร์ แต่มันฝังรากลึกไปถึงประวัติศาสตร์และศักดิ์ศรีของชาติเลยครับ
อืม
ในมุมมองของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ไต้หวันคือภารกิจรวมชาติที่ยังไม่เสร็จสิ้น เป็นบาดแผลจากยุคสงครามกลางเมืองที่ต้องได้รับการเยียวยาครับ
คือเป็นเรื่องของความชอบธรรมทางประวัติศาสตร์
ใช่ครับ และในเชิงยุทธศาสตร์การทหารก็สำคัญมาก ไต้หวันตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าแนวเกาะชั้นที่ หนึ่ง หรือ First Island Chain
ค่ะ
ซึ่งถ้าจีนสามารถควบคุมไต้หวันได้ มันก็จะเหมือนการพังประตูเปิดทางให้กองทัพเรือจีน สามารถแผ่อิทธิพลออกไปสู่มหาสมุทรแปซิฟิกได้อย่างเสรี
อ๋อ
แต่ตราบใดที่ไต้หวันยังเป็นอิสระและมีสหรัฐหนุนหลังอยู่ จีนก็จะถูกปิดล้อมอยู่ในทะเลจีนใต้
แล้วยังมีเรื่องเทคโนโลยีอีกที่ไต้หวันเป็นเหมือนขุมทรัพย์เลย
ถูกต้องครับ นี่คือปัจจัยใหม่ที่ทำให้ไต้หวันสำคัญขึ้นไปอีกระดับ เพราะไต้หวันมีบริษัท ที เอส เอ็ม ซี
ที เอส เอ็ม ซี
ครับ ที่เป็นผู้ผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก เรียกว่าทั้งโลกต้องพึ่งพาชิปจากที่นี่
ค่ะ
ดังนั้นการควบคุมไต้หวันได้ ก็เท่ากับควบคุมหัวใจของเทคโนโลยีโลกได้ด้วย การที่สีจิ้นผิงย้ำเรื่องนี้ในการโทร มันจึงไม่ใช่แค่คำพูดทางการทูต แต่มันคือการขีดเส้นแดงที่บอกว่า นี่คือความมั่นคงของชาติจีนที่ยอมไม่ได้เด็ดขาด
แล้วในมุมของสหรัฐล่ะคะ ทำไมถึงต้องทุ่มเทปกป้องไต้หวันขนาดนั้น ทั้งๆที่ในทางทูตก็ยอมรับหลักการจีนเดียวไม่ได้ยอมรับไต้หวันเป็นประเทศเอกราช
นี่คือความซับซ้อนของนโยบายที่เรียกว่า ความคลุมเครือทางยุทธศาสตร์ หรือ strategic ambiguity ครับ
ค่ะ
แม้สหรัฐจะไม่ได้ยอมรับไต้หวันเป็นประเทศ แต่ในทางปฏิบัติก็ให้การสนับสนุนทุกอย่าง ทั้งขายอาวุธ ทั้งฝึกทหาร ทั้งให้คำมั่นว่าจะช่วยป้องกันตัวเอง
อืม
เหตุผลหลักก็คือสหรัฐมองว่าถ้าจีนสามารถรวมไต้หวันได้สำเร็จ มันจะเปลี่ยนดุลอำนาจในเอเชียไปโดยสิ้นเชิง
เปลี่ยนไปเลย
ครับ จีนจะกลายเป็นมหาอำนาจเบ็ดเสร็จในภูมิภาคนี้ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ความน่าเชื่อถือของสหรัฐ ในสายตาพันธมิตรอย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้หรือฟิลิปปินส์จะพังทลายลงทันที
เพราะถ้าอเมริกาปกป้องไต้หวันไม่ได้ ก็คงปกป้องใครไม่ได้อีกแล้ว
ใช่เลยครับ ดังนั้นสำหรับสหรัฐแล้ว การรักษาสถานะเดิมของไต้หวันเอาไว้ คือการคานอำนาจของจีน และรักษาความเป็นผู้นำในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกของตัวเอง นี่จึงเป็นจุดที่อันตรายที่สุด เพราะทั้งสองฝ่ายมีเดิมพันที่สูงมาก และถอยได้ทั้งคู่ครับ
พอการโทรจบลงแล้วข่าวสองเวอร์ชั่นถูกปล่อยออกมาสู่โลก ตลาดมีปฏิกิริยายังไงบ้างคะ
โอ้โห ตลาดการเงินตอบสนองเร็วมาก และเป็นไปในทิศทางบวกทันทีเลยครับ
จริงเหรอคะ
ครับ เรียกว่านักลงทุนทั่วโลกถอนหายใจอย่างโล่งโอ๊กเลย หุ้นของบริษัทเทคโนโลยีในจีนที่โดนกดดันมาตลอดนี่ดีดตัวขึ้นทันที
ค่ะ
ค่าเงินหยวนก็กลับมามีเสถียรภาพ แต่ที่คึกคักที่สุดเลยคือ ตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าในชิคาโกของสหรัฐ
เพราะข่าวเรื่องจีนจะกลับมาซื้อถั่วเหลืองกับข้าวโพดล็อตใหญ่นั่นเอง
ใช่เลยครับ แค่คำประกาศของทรัมป์ที่บอกว่าจีนตกลงจะซื้อสินค้าเกษตรเพิ่ม มันก็เพียงพอที่จะทำให้นักลงทุนมองว่าความเสี่ยงของสงครามการค้าเต็มรูปแบบได้ลดลงแล้ว
ทั้งๆที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรเลย
ใช่ครับ ยังไม่มีการเซ็นสัญญาอะไรเป็นทางการเลยนะ แต่มันคือจิตวิทยาล้วนๆ เพราะความกลัวลดลง เงินทุนก็พร้อมจะไหลกลับเข้ามาทันที
และในมิติความมั่นคงล่ะคะ บรรยากาศผ่อนคลายลงเหมือนกันไหม หรือว่ายังตั้งป้อมใส่กันอยู่
ในด้านความมั่นคงอาจจะเรียกว่าเป็นการพักรบทางอารมณ์ชั่วคราวมากกว่าครับ
พักรบทางอารมณ์
ครับ ต้องเข้าใจว่าก่อนหน้านี้สถานการณ์มันตึงเครียดมาก การที่ผู้นำสูงสุดของทั้งสองฝ่ายยอมคุยกัน มันช่วยลดอุณหภูมิที่กำลังเดือดปุดๆลงได้เยอะเลย
หมายความว่าจริง ๆ แล้วทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้อยากให้สถานการณ์มันบานปลายไปถึงขั้นปะทะกันจริง
ไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามครับ จีนเองก็ต้องการลดแรงกดดันทางทหารที่สหรัฐส่งเรือรบมาป้วนเปี้ยนหน้าบ้านตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ
ๆ ค่ะ
ส่วนฝ่ายสหรัฐเองก็รู้ดีว่าถ้าเกิดความขัดแย้งทางทหารขึ้นในช่องแคบไต้หวัน มันจะเป็นหายนะทางเศรษฐกิจที่กระทบไปทั้งโลก ดังนั้นการโทรครั้งนี้จึงเป็นเหมือนการเหยียบเบรกพร้อมกันทั้งสองฝ่าย
แต่เบื้องหลังก็ยังคงระแวดระวังกันอยู่
แต่การเฝ้าระวังและการลาดตระเวนในทะเลจีนใต้ และช่องแคบไต้หวันยังคงอยู่ในระดับสูงสุดเหมือนเดิม
ไม่ได้ลดการ์ดลงเลย
ไม่ได้ลดการ์ดลงเลยแม้แต่น้อยครับ มันคือการลดความร้อนแรง แต่ไม่ได้ลดความหวาดระแวง
ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์เจตนาที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ของผู้นำทั้งสองคนกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าเบื้องหลังคำพูดสวยหรูทางการทูตแล้ว แต่ละฝ่ายมีเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไรกันแน่
ครับ ถ้าเราถอดรหัสจากสิ่งที่แต่ละฝ่ายเลือกที่จะพูดและไม่พูด ก็จะเห็นเป้าหมายที่ซ่อนอยู่ได้ชัดเจนมากครับ เริ่มจากฝั่งสีจิ้นผิงก่อนเลย
ค่ะ
เป้าหมายของเขามีหลายระดับมาก
อย่างแรกน่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจในประเทศหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือปัจจัยเร่งด่วนที่สุด เศรษฐกิจจีนในช่วงนั้นกำลังเผชิญกับภาวะเติบโตชะลอตัว การถูกซ้ำเติมด้วยสงครามการค้าไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ
ค่ะ
การผ่อนคลายความตึงเครียดจึงเป็นเรื่องจำเป็นเพื่อรักษาเสถียรภาพภายในประเทศ
อืม
เป้าหมายที่ สอง คือการสร้างภาพลักษณ์ในเวทีโลก สีจิ้นผิงต้องการส่งสารว่าจีนไม่ใช่ผู้รุกราน แต่พร้อมจะร่วมมือและหาทางออกอย่างสันติ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องแสดงความหนักแน่นในเรื่องไต้หวัน เพื่อรักษาความชอบธรรมของตัวเองต่อหน้าคนในพรรคและประชาชนจีนครับ
เป็นการเดินเกมที่ต้องรักษาสมดุลสูงมาก คือทั้งโชว์ความแข็งแกร่งและแสดงความพร้อมที่จะประนีประนอมในเวลาเดียวกัน แล้วฝั่งของทรัมป์ล่ะคะ ดูเหมือนเป้าหมายของเขาจะตรงไปตรงมามากกว่า
ของทรัมป์จะชัดเจนและเน้นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ทันทีครับ เขาต้องการชัยชนะทางเศรษฐกิจที่สามารถนำไปบอกกับฐานเสียงของเขาได้
อ๋อ
โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรในแถบมิดเวสต์ซึ่งเป็นฐานคะแนนที่สำคัญมาก การที่จีนยอมกลับมาซื้อถั่วเหลืองข้าวโพด มันคือผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมที่เขาสามารถเอาไปใช้หาเสียงในการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้ทันที
คือเน้นผลประโยชน์ระยะสั้นที่เห็นผลทันตาก่อน
ใช่ครับ และในภาพใหญ่การลดความตึงเครียดลงก็เป็นผลดี เพราะมันช่วยลดความเสี่ยงให้กับตลาดหุ้นอเมริกาด้วย แต่ก็ต้องย้ำว่าการที่ทรัมป์เน้นเรื่องการค้า ไม่ได้แปลว่าเขาทอดทิ้งไต้หวันนะครับ
ค่ะ
แต่มันคือการเลือกสื่อสารในสิ่งที่ให้ประโยชน์กับเขามากที่สุดในเวลานั้น
แล้วพอยักษ์ใหญ่สองตัวเริ่มผ่อนท่าทีลงแบบนี้ มันส่งผลกระทบมาถึงกลุ่มประเทศอาเซียนอย่างเรายังไงบ้างคะ
ส่งผลโดยตรงและค่อนข้างชัดเจนเลยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ช้างสารไม่ชนกัน หญ้าแพรกอย่างเราก็ได้ประโยชน์ด้วยด้วย
จริงค่ะ
ในด้านเศรษฐกิจนี่เห็นชัดมาก ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติกลับมาทันที ประเทศที่เป็นฐานการผลิตสำคัญในห่วงโซ่อุปทานโลกอย่างเวียดนาม ไทย และมาเลเซียก็จะได้อานิสงส์เต็มๆ
อืม
เพราะพอสงครามการค้ามีแนวโน้มจะคลี่คลาย การวางแผนการผลิตและการส่งออกก็ทำได้ง่ายขึ้นครับ
ในด้านความมั่นคงก็น่าจะดีขึ้นด้วย โดยเฉพาะในทะเลจีนใต้
แน่นอนครับ ความตึงเครียดที่ลดลงในช่องแคบไต้หวัน มักจะส่งผลดีมาถึงทะเลจีนใต้ด้วย เพราะมันคือพื้นที่ที่เชื่อมต่อกัน ทะเลจีนใต้เป็นเส้นเลือดใหญ่ของการขนส่งสินค้าทางเรือของทุกประเทศในอาเซียน พอความเสี่ยงที่จะเกิดการเผชิญหน้าทางทหารลดลง การเดินเรือ การค้าก็กลับมาสู่ภาวะปกติมากขึ้น
ในข้อมูลที่เราได้มา มีการพูดถึงประเทศลาวโดยเฉพาะด้วย
ใช่ครับสำหรับลาวซึ่งมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ใกล้ชิดกับจีนมาก การที่ความสัมพันธ์จีนสหรัฐดีขึ้นนี่ส่งผลบวกหลายทางเลย
ค่ะ
หนึ่ง คือราคาสินค้าเกษตรที่ลาวส่งออกไปจีน จะมีเสถียรภาพมากขึ้น สอง คือการลงทุนจากจีนในลาว โดยเฉพาะในโครงการโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ก็จะเดินหน้าต่อไปได้โดยไม่สะดุด
อืม
และที่สำคัญที่สุดคือโครงการรถไฟลาวจีน ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศ ก็จะสามารถดำเนินการเชื่อมต่อไปยังประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคได้ราบรื่นขึ้นครับ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าการโทรศัพท์ครั้งนี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความขัดแย้ง แต่เป็นเหมือนการปิดฉากบทเก่า แล้วเปิดฉากบทใหม่ของความสัมพันธ์ระหว่างสองมหาอำนาจนี้มากกว่าค่ะ
ถูกต้องเลยครับ นักวิเคราะห์ทั่วโลกมองตรงกันว่า นี่คือการเข้าสู่ยุคใหม่ของความสัมพันธ์ที่เรียกว่า แข่งขัน แต่ก็อยู่ร่วมกัน หรือ compete but coexist
อ๋อ แข่งขันแต่ก็อยู่ร่วมกัน
ครับ มันคือการยอมรับความจริงว่าทั้งสองประเทศไม่สามารถเอาชนะกันได้อย่างเด็ดขาด และการทำสงครามก็ไม่ใช่ทางเลือก ดังนั้นต้องหาวิธีที่จะอยู่ร่วมกันให้ได้
แต่การแข่งขันก็ไม่ได้หายไปไหน
ไม่ได้หายไปไหนเลยครับ และจะดูเดือดยิ่งขึ้นด้วยซ้ำ แต่สมรภูมิจะเปลี่ยนไป
ค่ะ
การแข่งขันที่รุนแรงที่สุดจะย้ายไปอยู่ในด้านเทคโนโลยี การแย่งชิงความเป็นใหญ่ในเรื่องชิป เอ ไอ อวกาศจะเข้มข้นขึ้นมาก และแน่นอนว่าประเด็นไต้หวันก็จะยังคงเป็นเรื่องที่อ่อนไหวอยู่เสมอ
อืม
สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ทั้งสองฝ่ายดูเหมือนจะพยายามสร้างกลไกควบคุมไม่ให้การแข่งขันนั้น มันลุกลามบานปลายจนคุมคุมไม่ได้ครับ
มันเหมือนกับการยอมรับว่าจะต้องเป็นคู่แข่งกันไปตลอด แต่ก็ต้องมีกติกาเพื่อไม่ให้บ้านพังไปด้วยกันทั้งคู่ การโทรครั้งนี้ได้ลดความร้อนแรงเฉพาะหน้าลง แต่ในขณะเดียวกันมันก็เผยให้เห็นสมรภูมิใหม่ที่ชัดเจนแล้วซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม
ใช่ครับ มันคือการแข่งขันเชิงอำนาจที่ลึกซึ้งกว่าการเผชิญหน้ากันตรงๆ และนี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องขบคิดกันต่อ
ค่ะ
ในเมื่อทั้งสองมหาอำนาจต่างก็รู้ดีว่าไม่สามารถทำสงครามกันได้ แล้วกติกาของการแข่งขันในยุคใหม่นี้จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร
อืม
โลกจะปรับตัวอย่างไร กับการแข่งขันที่อาจจะไม่มีวันสิ้นสุด แต่ถูกควบคุมไม่ให้ระเบิดออกมา นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ทุกประเทศรวมทั้งประเทศไทย ต้องหาคำตอบในทศวรรษข้างหน้านี้ครับ